เจ้าว่าข่อยสิเฮ็ดจั่งใดดีอะ ข่อยอยากเลิกกับผู้สาวแหม
เอา คือเว้าแบบนั้น ได้กันแล้วสิเลิกกันจังซี่นี่บ่
แม่นเว้าจั่งซี้น่ะมันเสียหายเดะนี่
คันมันสิตายก็ให้มันตายให้เบิ่งด
เอ้ย เอ้ยอย่าฟ้าวตายลุกขึ้นมาซอยข่อยก่อนมันมาแล้วนะเขาอยากเลิกกับมึง
ู ให้โลกเขารู้
เขาไม่อยากคบกับมึงแล้ว เขาเซาหักมึงแล้ว
ว่าน้องมันสิตายย้อนฮัก
มองหยัง มองสินท่านบ่
หมดใจ แต่ก็ได้คำว่าอกหัก ได้แต่นอนสมัคร น้ำตา อยู่สู่คำ
กว่านะมึงได้ยินบ่นี่ บักทัง
ไปเป็นของเขา
อย่าหาเว้าตะพื้ตะเพ้อ
สาอายบ่ต้องห่วงน้อง
จังใดก็บ่เลิก ก็ลองเลิกบ่ทั่วสูได้ตายคาตีนกูแท้
ให้มันสอดจองปองสาอายมองที่มันช้ำ อายกินข้าวกับหยังอายกะมาสร้างใจดำ